บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ ละออครับ ละออ กุณะกุไดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับผม วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ FC ร้อนจนแทบอบอ้าวนะครับผม ลมแรงที่ว่าร้อนนะ FC นะ นี่อยู่บ้านเอกกี้นะครับผม เอกกี้ซียูนะครับผม พอดีเหลือบไปเห็นนะครับผม ตัวเล็กนะครับผม นอนจ้องหน้าผมอยู่นะครับ FC
จ้องหน้า
เจ๊ ตรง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 เต็งเต็งเต็ง เอ้า เพื่อนเว้ย ทำอะไรนั่น
มุดอยู่ใต้ถังน้ำ
เฮ้ย
ถัง
มันร้อนแล้วนะ
ร้อน
เอ้ย มานี่เลย เฮ้ย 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 มารู้แล้ว ฮะ ฮะ นี่ เอา ออกมาเร็ว โอ้ แมวก็มีครับ FC คือตรงนี้คือน้ำเป็นถังน้ำแข็งนะ FC
มันเย็น
เออ มันเย็นนะครับผม นอนเฝ้าเลยนะ
เฝ้าเลย
นี่ดูก่อนนะครับผม ไหน ไหน มา เอ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาหาพ่อแล้ว แล้ว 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 โอ้ย เพื่อน FC โอ้ ตัวแน่นนะ FC นะ แน่นตึ๊ดเลยนะครับผม
แน่นไหม
แน่นเลย ดูอิ่มมากเลย สงสัยเนี่ย อ้าย อ้าย นั่น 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 โอ้ เย็นเลยครับผม โอ้โห นี่ถังน้ำแข็งนะครับผม ถังน้ำแข็งนะครับ โน่น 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 นั่น กินนมอีก ไม่ใช่แม่ตัวเองนั่นน่ะ แม่ ไม่ใช่แม่หรือเปล่าเนี่ย
แม่ แม่
แม่มีลูกตัวเดียว
ใช่
เปิดเผยนะครับผม FC อันนี้คนนี้มีลูกตัวเดียวนะครับผม ดูนะครับ มีลูกตัวเดียวนะ FC ดู
แม่เขานี่ก็เป็นลูกตัวเดียวนะแม่เขาเนี่ย
เหรอ
เออ คลอดตัวเดียวมาเลย คลอดลูกออกตัวเดียวเลย
ตัวแม่ แม่นี่เขาลูกก็ลูกตัวเดียวอีก
เออ นี่เป็นลูกเดียวเหมือนกันแม่นี่
โอ้โห นะ ดูครับผม
ออกลูกมาก็เหลือตัวเดียว
ไม่แปลกครับที่อ้วนแบบนี้เลย FC ดู
ไม่มีใครแย่งไง
เออ ใช่ อีกตัวหนึ่งครับ อีกหมาเอกกี้อีกตัวหนึ่งนะ ลูกเยอะเนาะ ลูกจนเข้าใจ พอแล้ว
ไอ้ตัวนั้นมันเป็นหมาพันธุ์เล็ก
กินนักหนาเนี่ยฮะ ท้องจนเดินไม่ไหวเลยนี่ ดู ดู ดู
หมาพันธุ์เล็กตัวนั้นน่ะ
เหรอ พอแล้ว อย่ากินมากนะ
แม่มัน
เดี๋ยวแม่จะผอม ตัวเองอ้วนแล้ว พอแล้วนะ พอแล้ว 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 อย่ากินมากมายครับ นี่ ตั้งชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร
FC ตั้งให้ว่าโทน
โทนเหรอ ไอ้โทน ไอ้โทน <laughs> มีชื่อครับผม ชื่อไอ้โทนนะครับผม
FC ตั้งให้
เพราะว่ามีลูกตัวเดียว ลูกโทนนะครับผม ไอ้โทน อยากกินนมแม่มากแล้ว แม่ไม่ไหวแล้ว ตัวเองไม่ไหว เดินไม่ไหวแล้วนี่นะครับผม นี่นะครับ ไอ้โทน ชื่อเขาชื่อไอ้โทน FC ไอ้โทน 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 เพราะอะไรตั้งชื่อโทนนะครับผม เพราะว่าลูกตัวเดียว
ใช่
ทำไมถึงเป็นลูกตัวเดียว เพราะแม่ก็ออกมาก็ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ FC นะครับ เอานั่นใช่ ไปเข้าไป ไปข้างในไป อันนี้ไป นี่ ไปเข้าไป ใต้ถังเลย เย็นดีเลย ไป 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 นี่นะครับผม ไอ้โทน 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 นะครับผม นี่ครับ สบายใจนะครับผม ไม่มีใครแย่งนมนะครับ FC นมแม่เนี่ยกินคนเดียวนะครับผม ก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่อ้วน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไอ้อะไรตัวสีขาวเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย ไอ้กี้ ตัวขาวตัวใหญ่เนี่ย
ลำยองนี่หมาจากกรุงเทพนะเนี่ย
โอ้ หมาในเมืองอีก
หมาตอนภรรยาผมทำงาน แล้วรถชน
โอ้
รถชนทีนี้
อ๋อ
เจ้านายเขาก็เอามารักษาให้หายแล้วก็ให้เอาไปปล่อยวัดคืนใช่ไหมมันเป็นหมาวัด
อ๋อ
แต่ว่าทีนี้ภรรยาผมอ่ะ เขาเลี้ยงเขารักษาแล้วเขาผูกพันเขาก็เอามาด้วยเลย
อ๋อ นะครับผม โอ้ นะครับผม
เอามาด้วยเลย
เออ นะ คือความหมายตอนแรกคือเป็นหมาวัดเนาะ
หมาวัดแล้วโดนรถชนรถเจ้านายเขาแหละชน
แล้วเจ้านายก็รักษา
เออเอามารักษาแล้วคนที่ดูแลก็คือภรรยาผมพวกเขารักษา
อ๋อ
เลี้ยงแล้วก็รักษาให้หายแล้วทีนี้ก็ เขาบอกว่าให้แบบว่าเอาไปปล่อยไว้ที่เดิมอะไรที่ไหนก็ได้อะไรแบบนี้
คือปล่อยโพด โพดไปโพดไปโพด
เออเขาแบบว่าเอาไปให้ใครดูแลก็ได้อะไรอย่างนี้แบบนี้ประมาณนั้นนะ
ครับผมแต่แฟนเอกกี้ก็ไม่ยอมให้ ไม่ยอมเอาไป
เออก็เลี้ยงไงก็เลยเอามาด้วยเลยเอามาจากกรุงเทพเลย
อ๋อ เออ เอามาจากกรุงเทพไหมนี่
เออเป็นหมากรุงเทพนั่นแหละเป็นหมาจากวัด
ขายของขายของด้วย นะครับผม
วัดดังแถวพระรามเก้าเลยนะวัดใหญ่
นี่แต่แฟนเอกกี้เป็นคนรักหมารักสัตว์นะครับ FC
ใช่ก็มาด้วยนี่เขาก็จะพิการหน่อยนึงแต่พูดเหรอ
เออ นะครับ เป็นเรื่องราวดีๆนะครับผม งั้นก็ อาจจะนี่ครับผม คือเป็นหมาวัดนะครับผม โดนรถชน รักษา เป็นหมากรุงเทพนะครับผม นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม หมาในเมืองนะครับ FC นี่นะครับผม เออ นะครับก็
เขาจะออกพิการหน่อยนึง
เออ ไปแล้วนะ ก็ดูแลกันไป ไม่ใช่ว่า รักตอนเด็กเนาะ ตอนเล็กๆ
ใช่
ใหญ่แล้วปล่อยทิ้งก็ไม่ใช่อ่ะ
ไม่
รักตอนรักกันถึงที่สุดนะครับ
ก็เนี่ยแบบนี้สภาพเห็นไหม
FC ผมเคยนะ ผมเคยมีหมาผมตัวหนึ่งนะ ตาบอดนะแต่ก่อนหมาผมอยู่บ้านตาบอด
อืม อืม
คือมันหลงทางไง มันไป ผมตามตลอดนะ มันจะไปไม่ถูกไง มันไปเรื่อยๆไง
เออ เออ
ผม เพราะว่าคลิปนั้น ผมทำคลิปเพราะว่า ปังแน่นอนอ่ะ ผมมันมาถึงอ่างนี่นะ เดินมา มันตาบอดไง ผมก็กลับไป อุ้มกลับไป ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไป
อุ้มหมากลับบ้าน
เออ ใช่ไง ตาบอดไง
อืม
มันแบบโดนงูอะ งูเห่าแหละ
อืม
ไปพ่นใส่ตามันอะ
อืม
นะครับผม
ไปสู้กับงู
ผมตามมากับหลาน ผมตามมาหลายครั้งมาก ผลสุดท้ายมันก็ตาย คือเราก็ดีใจเราทำ ดีที่สุดแล้วไง เราก็
ดูแลเขาเต็มที่
ใช่ไง ไม่ใช่ว่าดูแลตอนเด็กในปีตอนที่มันเล็กๆน่ารักน่ารัก ดูแลพอแก่ไปก็ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างก็ไม่ได้นะครับผมเป็นภาระของหลวงพ่อหลวงตาก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
FC นะ
ใช่
ท่านเลี้ยงให้ถึงที่สุดนะครับผม
ใช่
นะครับ อันนี้ก็เป็นความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์นะครับผม แต่ก่อนผมพูดจริงนะ ผมไม่เคยรักนะสัตว์นะ ผม ไม่คิดกับหมาด้วยซ้ำไป ไม่เคยเล่นด้วยซ้ำไป แต่ช่วงหลังผม เกิดความผูกพันไง เอ้าว่า
ใช่ไหม
เห็นคนแถวบ้านไง
อ่า
ป้าซู
อ่า
แกเลี้ยงหมา แกเรียกหมาเป็นลูกนะ ลูกๆนะ
อืม
แต่ก่อนด่าแก แต่ก่อนด่าป้า ยายอย่าไปเรียกลูกมันไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม
พอถึงตัวเองเขานี่ เริ่มความผูกพันเริ่มมาใช่ไหม มันก็เริ่มซึมซับเข้ามา
อืม
ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
นั่นแหละนะครับผม
เห็นไหม
ใช่ เนี่ย นี่ดูดิ ไอ้โทนเนี่ยนะครับผม
นี่อยู่ด้วยกันแมวกับหมาบ้านผมอ่ะ
นี่ใช่เลย ปกติมันก็เป็นคู่ เอาดิ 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 โดน โดน เอาดิ
<laughs> โดนโดนโดน
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ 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 อย่า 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 อย่า
อย่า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 
อย่าเก่งกับเขานะ เขาคาบนะเลย
โดนแมวตบประจำนั่น
ไอ้โทน
เออ
นักเลงมันนะ เออดูนะครับผม
อย่านะอย่านะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กันนี้นะครับผม เป็นความผูกพันนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ